เดี๋ยวมารีวิวเรื่องระบบแอร์กันนะครับ คันนี้ผมได้เปลี่ยนแผงของลูกค้าแล้วนะครับ เห็นไหมแผงที่เนี่ยคือน้ำมันคอมที่มันซึมที่มันรั่ว หมดสภาพตามกาลเวลาของเขานะครับ แผงแอร์ นะครับ อันนี้ซึมแน่นอนนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนแผงใหม่ให้นะครับ เรียบร้อยยึดอะไร ให้ได้มาตรฐานเหมือนเดิม แล้วก็เช็ครั่วนะครับ แล้วก็เช็ครั่วข้ามคืนเลย เกคันนี้ตกนะครับ ตกผมก็ ก่อนที่จะเช็ครั่วผมก็เอาน้ำแฟบจุ่มทุกจุดนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ ทิ้งไว้ข้ามคืน แล้วเราก็มาเช็คตู้นะครับ เฉพาะตู้นะครับ อันนี้เฉพาะตู้คันนี้รั่วแน่นอนนะครับ ตู้รั่วแน่นอนนะครับ มันรั่วหลายที่นะครับ เราทำไปทีละจุดก่อน เนี่ยจุดเนี้ยรั่วเราก็ ปะจุดนี้แล้วนะครับ เราก็เช็ครั่วอีกที แล้วก็ถ้ามันหายนะครับ ถ้า อัดน้ำยาเข้าไปแล้วแล้วมันหายนะครับ เกตกนะครับ เราก็เช็ครั่วไปเรื่อยๆนะครับ เช็ครั่วเฉพาะตู้เฉพาะคอมแอร์เฉพาะตู้แอร์เฉพาะคอมแอร์เฉพาะแผงแอร์เช็คได้หมดนะครับผม แต่ที่แน่ๆถ้าเรามองเห็นอย่างเงี้ย คราบเนี่ยน้ำมันเนี่ยน้ำมันคอมแอร์เนี่ยรั่วแน่นอนนะครับ จุดนี้รั่วแน่นอน 1,000,000%นะครับ เดี๋ยวเรามารื้อดูตู้แอร์กันว่ามันรั่วจริงไหม เดี๋ยวผมจับจุ่มน้ำให้ดูนะครับ หลังจากที่รื้อออกมาแล้วนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ต้องเช็ครั่วก่อนนะครับ ก่อนแว็กเติมน้ำยาแอร์เช็คให้ ชัวร์นะครับ เช็คไว้ข้ามคืนอย่างเงี้ยยิ่งชัวร์ไปใหญ่นะครับ ว่าแรงดันเรา ตกไหมหายไหมถ้ามันหาย ยังไงแอร์คุณก็เย็นได้ไม่นานนะครับ ถ้าแรงดันตกทิ้งไว้ข้ามคืนอ่ะ เย็นแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ มันก็จะหายไป นะครับ ชัดนะครับ อันนี้มันยังมีลมอยู่นะครับ เพราะว่าผมใช้ตัว อัดลมนะครับ เดี๋ยวเช็คให้อีกที นะครับ ว่ามันจะรั่วตรงไหนบ้างนะครับ เราปะมันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนที่มันรั่วเราก็ โอลิงรอยต่อต่างๆนะครับ เดี๋ยว ถอดล้างตู้แอร์กันไปเลยนะครับ ทีเดียว หลังจากที่ถอดเรียบร้อย เดี๋ยวไปจุ่มน้ำกัน คุณเห็นฟองไหม นะครับ นั่นคือตู้รั่วนะครับ 1,000,000% ทีแรกก็นึกว่าจะรั่วแค่ ตรงวาล์วนะครับ ไม่ใช่นะครับ ตู้รั่วด้วยนะครับ ดู ตอนที่มันผุด โอเคนะครับ รู้เรื่อง ต้องเปลี่ยนตู้อีกหนึ่งใบ งานถึงจบนะครับ แล้วก็คอมแอร์ค่อนข้างที่จะมีเสียงดังด้วย นะครับ หลายอย่างนะครับรถอายุเยอะ เราไม่รู้ว่า ส่วนไหนมันเสียบ้าง ก็ต้องมาเช็ครั่วไปทีละจุดปะไปทีละ เรื่อยๆนะครับ เราก็สิ้นสุด การ วิเคราะห์งานนะครับผม โอเครู้เรื่อง เดี๋ยวเช็ค คอยเย็น รั่ว 1,000,000%เติมน้ำยาแอร์ก็ไม่กี่วันแล้วครับก็เย็นมันรั่วเนาะ มันรั่วในระบบนะครับ ยังไงก็รั่ว ฟองฟุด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 ฟองเล็กๆ นะครับฟองเล็กๆ โอเคครับ อันนี้ก็สรุปแล้วก็ต้องเปลี่ยนของใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับแว็กเติมน้ำยาแอร์ไปนะครับมันก็เย็นได้แค่แป๊บเดียวแล้วแอร์มันก็ไม่เย็นอีกนะครับ อันนี้ก็ต้องทำรอยรั่วให้มันหายก่อนนะครับค่อยมาแว็กเติมน้ำยา แอร์กันนะครับ อันนี้ของเก่านะที่เช็คให้ดูนะครับมันรั่ว นะครับ ก็อันนี้ของใหม่นะครับ มันรั่วที่คอยร้อนเนี่ยเวลาจุ่มน้ำปุ๊บมันจะเดือดออกเลย นะครับรั่ว 1,000,000% เพราะว่าผมเช็คหลายรอบแล้ว O-ring ก็ส่วนหนึ่งที่ผมให้ดูครั้งแรกนะ แต่มันมารั่วที่ในแผงนี้นะครับ ก็แสดงว่าตู้รั่ว 1,000,000% นะครับ ก็เปลี่ยนอย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้นะครับเปลี่ยนของใหม่อย่างเดียว ตู้ประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับยังเหลือพวกเกะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้อีกหน่อยนะครับ แล้วเราก็มาเช็ครั่วอีกทีนะครับพวกโอลิงต่างๆเนี่ยผมเปลี่ยนให้หมดละทุกจุด นะครับแล้วเรามาเช็ครั่วเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ข้ามคืนกันเลยนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณสักเลข6นะ6ขึ้นไปนิดนึงนะครับถ้าดู วงนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้เงี้ย ไว้พรุ่งนี้เช้าแล้วมาดูกันดูว่าเกมันจะตกไหมถ้าเกตกก็ต้องรั่วแน่นอนนะครับ อันเนี้ยรับประกันว่าไม่มีตกแน่นอนนะครับ confirm เพราะแผงนี่ใหม่อย่างที่บอกต้นๆนะครับแล้วก็ พวกรอยต่อต่างๆเปลี่ยนให้ใหม่หมดละแล้วก็ เช็ครั่ว ก็ไม่น่าจะมีอะไรละเหลือแต่ตู้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็แว็ก เติมน้ำมันคอมนะครับแว็กเติมน้ำยาแอร์นะครับ แต่เนี้ยแอร์ก็กลับมาเย็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับการทำ ระบบแอร์นะครับจะทำยังไงให้มันสมบูรณ์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คอมแอร์ของลูกค้าด้วยนะครับคอมแอร์มันจะมีเสียงดังละเสียงหอนละ ผม ก็อยากเปลี่ยนนะคอมแอร์แต่งบค่าที่จ่ายมันก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับผม แล้วก็ตู้แอร์ ของ <coughs> คันนี้นะครับค่อนข้างที่ราคา ก็ หลายพันอยู่เหมือนกันนะครับหลักพันหลักพันนะครับหลักพันหลัก 2,000 นะครับเอาเรื่องเหมือนกันนะครับของใหม่ ที่ผมใส่เข้าไปนั่นของใหม่นะไม่ใช่ของมือสองนะครับ ของมือสองก็เห็นตามรูปนั้นได้เลยนะครับเอาเรื่องเหมือนกันหายากเหมือนกันนะครับตู้แอร์ นะครับตู้แอร์หายากเหมือนกันหาแบบว่าให้ตรงรุ่นนะครับถ้าเราไม่ดัดแปลงอะไรนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาดูกันว่า เกมันจะหล่นลงมาไหมถ้าไม่หล่นก็แสดงว่าผ่านไม่มีรั่วแน่นอน 1,000,000% นะครับ ก็ดูเกกันเอาไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็อัดไว้อย่างเงี้ยสัก ชั่วโมง2ชั่วโมงก็น่าจะรู้เรื่องแล้วเกมันก็ไม่ตก ไม่ตกก็แสดงว่าใช้ได้นะครับแรกๆเลยนะ อาจทิ้งไว้ไม่ถึง10นาทีนะครับเริ่มลดลงมาลดลงมาลดลงมาก็แสดงว่าในระบบแอร์ของเขามันรั่วนะครับ ใครที่แอร์ไม่เย็นเย็นไม่ฉ่ำนะครับน้ำยาแอร์ขาดหายบ่อยๆก็ลองมาเช็ครั่วกันดูนะครับเช็ครั่วว่า ส่วนไหนที่มันรั่วมัน หลายที่นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คืออุปกรณ์ชุดใหญ่นะครับเช็ครั่วของคอมแอร์ของ หลายๆอย่างนะครับแผงแอร์อะไรแอร์คอมแอร์อะไรเงี้ยตู้แอร์เงี้ยอันนี้คือชุดใหญ่ชุดเช็คนะครับมีพวก O-ring ด้วยนะครับ พวก O-ring เดี๋ยวจะมีน้ำมันคอมอีกนะครับแล้วก็แว็กเติมน้ำยาแอร์นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพื่อความมั่นใจกับผมที่ให้ลูกค้าเอาไปใช้งานไม่ใช่ว่า เติมให้ แอร์ให้ลูกค้าวันเนี้ย อีก2อาทิตย์แอร์ไม่เย็นอีกแล้วนะครับอันนี้เราเช็คให้ชัวร์ 100% เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ประมาณนี้นะครับท้ายคลิปนี้แล้วก็มาดูนะครับตอนเช้าอีกวันนึงนะครับผม อัดลมไว้ดูนะครับเกไม่มีตกเลยนะก็ยังอยู่เท่าเดิมแสดงว่าระบบแอร์ไม่มีรั่วแน่นอน นะครับถ้ากำลังคอมดีนะครับแล้วเราเติมน้ำยาแอร์พอดีพองามแว็กเติมน้ำยาแอร์ถ้ามันเย็นก็คือใช้กัน อีกยาวๆเลยนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนรับประกัน 1,000,000% นะครับผม ของคันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับอย่างที่ผมบอกเลยครับเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ เปลี่ยนแผงแอร์นะครับ O-ring ต่างๆทุกจุดเปลี่ยนให้หมดนะครับแล้วก็มี dryer นะครับ แล้วก็จะมีสายน้ำยาแอร์อีกหนึ่งเส้นนะครับ สายน้ำยาแอร์ก็ประมาณนี้นะครับเอาไว้กันให้ดูการไล่ระบบแอร์หรือเช็ครั่วนะครับเช็ครั่วเนี่ยสำคัญมากนะครับ ที่ไหนเขาก็เติมได้นะครับแอร์ไม่เย็น หรือน้ำยาแอร์หายที่ไหนก็เติมได้แต่เติมไปแล้วจะอยู่นานได้ขนาดไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเราก็ต้องเช็คนะครับ หรือถ้าใครอยากเปลี่ยนยกระบบมันก็จะง่ายสำหรับช่างนะครับหรืออยากให้ช่างเปลี่ยนเฉพาะจุดก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็ต้องไล่นะครับ ไล่ ดูตั้งแต่แผงแอร์นะครับ มีน้ำมันซึมนั่นแหละรั่วแน่นอนซึมแน่นอนนะครับ แล้วก็เช็ครั่วกันไปนะครับว่ารั่วจุดไหนบ้างโอเคขอจบประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ไล่ระบบแอร์นะครับผม เลียแว็กเติมน้ำยาแอร์ไม่ยากแล้วก็น้ำมันคอมนะครับ